ท่านสาทชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับกลางคืนวันนี้ก็มาพบก,กันใหม่มันเป็น,เ,ปนเขาเรียกว่าธรรมะก่อนหลับจะถือว่าเป็นธรรมะก่อนนอนก็ไม่ได้พระบางท่านนอนไปแล้วคืนที่แล้วพูดตามสัโยชน์สามดาการสำหรับอารมณ์เขาบอกโสดาบันกสิธาคามี ผ่านมาแล้วการเป็นพระอริยเจ้าเราจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยบรรดาท่านผู้บริษัทอย่าไปคำนึงถึงแล้วก็จงอย่าเมามันในการเป็นพระอารียเจ้าอันดับแรกที่จะพูดอย่างอื่นขอตือนซ้ำมาอีกว่าสักว่าอุปากรเลสที่พระพุทธเจ้าว่าไม่ดีไม่ควรจะมีในใจในธุมบริกาสูตร พยายามทิ้งจากใจไปเสียค่อยๆทิ้งอย่าทิ้งแรงเกินไปถ้าทิ้งแรงเกินไปมันจะช้ำใจเราจะช้ำค่อยๆทิ้งตามกำลังใจค่อยๆทำไปไม่ช้าก็สิ้นไปเองแล้วก็บริการที่สองความดีขั้นสะเก็ดความดีขั้นกะพีขั้นเปลือกขั้นแก่น ที่สเร็จพระสัมมาพุทธเจ้าทรงตัดว่าในอุทมบริการสูตรให้พยายามทรงตัวให้ดีถ้าไม่เข้าใจไปเอาเทปเจ็ดชุดที่อธิบายอุทมบริกาสูตรมาฟังแล้วว่าจะเอามา,าเฉพาะในด้านที่ว่าเป็นสเก็บเป็นกระพี้เป็นเปลือกเป็นกันแล้วแล้วก็เป็นปกิเลสมาฟังโดยเฉพาะก็ได้ กะเป็นการเลืกสายกำลังใจฟังไว้เรื่อยๆจะเกาะจิตจะจะทำลายความชั่วไปทีละน้อยแน้อยอย่าลุกรลานใจเกินไปนั่นน้อยหลังจากนั้นแล้วก็พยายามระง,งับมิวนห้าย้ายฟูขึ้นมามันก็ต้องฟูขึ้นมาบ้างเป็นธรรมดาในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ถ้ามันฟูขึ้นมาจริงๆก็สกัดไว้แค่ใจ ย่าให้มันไหลมาถึงปากเจอหลังมันไหลมาถึงกายอยันนี้ใช้ได้แล้วก็นอกจากนั้นก็คือบารมีสิบสำหรับมิวรห้ารายการในย่ำสังนิดดีไหมก็คือหนึ่งอารมณ์รักในระหว่างเพศที่เรียกว่ากามาชันทะจิตใจดิ้นรนอยากจะมีผัวมีเมียสองอารมณ์ความโกรธความเบียบาต สามอารมณ์ความง่วงแล้วการฟังธรรมะนี่ไม่ห้ามง่วงนะการฟังเวลานี้ไม่ห้ามง่วงฟังไปฟังไปไมันง่วงก็เคลิ่มไปเคลื่อไป,อไปไมันจะหลับก็ปล่อยหลับไปเลยให้หลับอยู่กับเสียงธรรมะขณะจะหลับจะถือว่าเป็นฌานจากเสียงธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งที่กําลังฟังอยู่แลาหลับอยู่นั่นถือว่าเป็นการทรงฌานตลอดเวลาเป็นความดีเป็นกําไร เพื่อนเราไม่หลับเปล่าใจเราสะอาดด้วยใช่ได้ดีมากนื่เวลาฟังไปฟังไปเป็นเครื่องจะหลับย่าไปดึงใจเขาไว้ปล่อยให้หลับไปเลยเราจะได้กำไรจากผลจากการฟังและการหลับนี่การแนะนำแบบนี้อาจจะแนะนำไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่ว่าขอแนะนำตามที่พระอรเรเจ้าทแนะนำมา แล้วก็ยังหลงคิดว่าผมเป็นพระอริยะไปด้วยผมยังไม่เคยยอมรับผมยังไม่เคยคิดว่าผมเป็นพระอริยะเจ้าผมคิดว่าผมค่อยๆก้าวเท้าช้าๆก้าวเท้าท่านสั้นตามพระอริยะเจ้าไปเท่านั้นจะทัานท่านเมื่อไรก็ตามใจเถอะเราเก้าวไปไม่ถอยหลังก็แล้วกันถึงแม้ว่าเราจะไปอย่างเต่า ต่เราไปไม่ประมาทไปเรื่อยๆก็ถึงจุดหมายปลายทางไปเองแล้วข้อดีสาข้อดีสีคือความฟุ้งซ่านย่า้มีในจิตช่วยระงับไว้ข้อดีห้สงสัยในผลความดีของพระเจเจ้าและผลความดีของการปฏิบัติจงอย่ามีมั่นใจว่าทําความดีเมื่อไร่ได้รับผลความไม่รับอนิสงส์เมื่อนั้นวิธีระงับในวรรห้าบริการก็ไม่ยาก คือตั้งใจฟังเสียงที่อย่างเดียวไม่นึกถึงมันก็ถือว่านั่นเป็นนิวรณ์ห้าบรายการสลายไปจากจิตแล้วโชคราวขณะใดท่านิวรณ์ห้าบริการสลายไปจากจิตขณะนั้นอารมณ์จิตเป็นปฐมฌานรปฐมฌานนี้ไม่ใช่อารมณ์ไม่รู้สึกตัวรู้ตัวเสมอได้ยินเสียงตลอดเวลาแต่ไม่ดำคาญในเสียงอย่างนี้เป็นปฐมฌาน วันห้าบริการพยายามระง,งับด้วยวันนิตวันหน่อยไม่ช้าลมมันก็จะชินเรียกว่ากินข้าวต้มอย่ากระจมกลางตามภาษิตโบราณเขาว่าอย่างนั้นค่อยๆทําไปตามเวลาตามการตัดสมัยตามความสามารถมันจะลดได้มากลดได้น้อยเราก็พอใจลดทุกวันก็แล้วกันหลังจากนั้นก็รทบ,ทนบรรทบกทลบารมีสิบประการ มีวนรรห้บริการระงับมีวันบรารมีสิประการทําให้เกิดขึ้นบรารมีนี่แปลว่าก,กําลังใจเต็มหนึงทานบรารมีเราพร้อมหรือยังถ้ายังไม่มีโอกาสจะให้คิดไปเสมอว่าโอกาสมีเมื่อไรจะให้เหมือนนั้นอย่างนี้ถีอว่าเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐานเป็นกําไร 2. ศีลบรารมีควบกบรรมบทสิบ เราครบทนแล้วรีอยังคิดไว้ระวังไวส่งไว้ถือว่าเป็นผู้ทรงศีลทรงชาในศีลานุติกรรมฐานเป็นปกติเป็นกําลังใหญ่สามเนคขมะาบรามีมรรม,มีการละงับนิวรณ์อันนี้เป็นข่าวคราวเป็นช่วงๆทําได้แล้วมือยังถ้าทําได้แล้วก็ถือว่าเราทรงเนคขมะาบรามีได้ดีแล้วก็ดียังไม่สมควรเป็นโลกีวิสัย เนธธรรมะบารมีนี่จะทําลายได้ให้หมดไปก็ต้องเป็นพระอริยเจ้าคันพาาระรหันค่อยๆทําไปตามระยะตั้งกําลังสามปัญญาบาร,รมีคิดเท่าทันตามความเป็นจริงของขันห้าคือร่างกายว่าร่างกายเป็นิจจังมันไม่เที่ยงร่างกายทุกขังไม่เป็นทุกข์ร่างกายเปน็นิตามันพัง อย่างนี้เรามีอยู่เสมอแล้วหรืยอย่างในค้คิดไว้เสมอว่าไว้ตามารูปฌานในอาคนากินจัญญายตนาฌานนันก็คือว่าคิดว่าคิดตามความจริงว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือคนและสัตว์คนเกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้นสัตว์เกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้นทรัพย์สมบัติมีอยู่ซึ่งก่อสร้างมีอยู่พังหมด อย่างนี้สมเด็จพระบริบลสุคตสงสนเสริญเมื่อเข้าถึงนิพพานได้เร็วคิดว่าเสมอหรือเปล่าวิิยะบารมีความเพียรคือความขยันหมั่นเพียรทั้งโลกทั Israelis, given, ้งธรรมกิการงานของวัดอาคาอันคันกิการงานของวัดที่เรียกกันว่าคันธาธุระและการทําลายกิเลสที่เรียกว่าิปัสนาธุระเรามีความท้อถอยไหมถ้ามีความท้อถอยใช้ไม่ได้ ไม่ขอโทนต้องไม่ท้อถอยทําไปจนกว่าจะชนะคันติบาร,รมีอดทนใจเขไว้ต้องต่อสู้อารมณ์ที่มันฝืนเพราะเราครบกิเลสมานานเกลียใจมันก็อยากจะไปยุ่งกับกิเลสก็ต้องฝืนกันสัาจะบาร,รมีรักษาความจริงใจเขไว้ว่าเราบวชเพื่อนิพพานเราต้องตั้งใจไว้เพื่อนิพพานจริงๆ อริฐา,านบาร,รมีเราตั้งใจไว้แล้วตั้งใจว,ว่าเปล่งวาจาเปล่งใจไว้ว่าเราจะบทพระนิพพานเราจะไม่ยอมท้อถอยไปสู่ไบยภูมมเมตตาบาร,รมีทำหน้าตาด้จิตใจแช่มชื่นตลอดเวลาทําให้คนอั้นหลเห็นแล้วก็มีความสุขใจมีเขบโทษหรือนนยังุเม่ขาความบาร,รมีการไม่ดิ้นรนต่อรมต่างๆที่เข้ามาขวางใจ ไม่วันไหวต่อความแก่ความป่วยไข้ไม่สบายการพัดพลาดจากของรักของชอบใจความตายเข้ามาถึงมีแล้วหรือย่างถ้ามีไม่ยังไม่มีค่อยๆทาให้มีบทีละน้อยละน้อยอารมณ์จิตจะเป็นสุขถ้าบารมีสิบรายการนี้ครบถ้วนสมบัติแห่งความเป็นพระอริยเจ้าเราเข้าถึงแน่แต่อย่าถึงแล้วไม่ถึงอย่าไปสนใจ สนใจี่เพียงว่าเราจะปฏิบัติตามคําแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อคืนที่ผ่านมาพูดถึงอารมณ์ขงพระโสดาบันับระสิกธาคามีวันนี้ก็มาพูดกันถึงพระอนาคามีจะถึงอา,าหันหรือไม่ก็ไม่ทราบค่อยๆทําไปนะครับบรรดาเพื่อนบิสฑษ์สมณีนนนทั้งหลายและบรรดาญายโยมพุทธบริษัท ค่อยๆทําไปอย่าทําให้มันรุนแรงนักตามกําลังของเรานั่นก็คือว่าสําหรับสาสังยนดสำหรับอนาคามีเพิ่มอีกสองคือหนึ่งตัดกามฉัน,นทะสองตัดปฏิฆะคืออารมณ์ไม่ชอบใจไม่พอใจแต่ก็ะทบก็ตั้งอารมณ์ สำหรับกามฉันทะนีสําหรับพระนาคามีพระนาคามีนี่พระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นผู้ทรงอธิจิตสําหรับพระโสดาบ,บันกับพระสิทาคามีท่านบอกว่าเป็นผู้ทรงอธิศินคือมั่นคงในศินที่อยู่ในสภาพของเราครวญกสินห้าเนนสินสิบพระศินสองร้อยยี่สิบเจ็ ถ้ามีความมั่นคงจริงๆจิตต้องการพนิพพานทั้งถือว่าเป็นระโสดาบันในพระสกิทาคามีตามอารมณ์สำหรับพระนาคามีนี่เป็นผู้งท์ทรงอธิจิตมีจิตต้องมีความเข้มแข็งมากอารมณ์จิตเป็นฌานเป็นปกตินั่นก็คือหนึ่งจะต้องเจริญอสุปรกรรมฐานกับกายยกตายตุติให้เป็นฌาน คำแม่เัญชานีผงขอแก้สับคำว่าชาญว่าชินให้เรามีความรู้สึกอย่างนั้นจนชินเป็นปกติเลยไม่ห่างไปจากจิตนั่นก็คือว่าเห็นร่างกายคนก็ดีเห็นร่างกายสัตว์ก็ดีร่างกายตัวเราเองก็ดีร่างกายเขา,าคนเองกนดีเป็นของสกปรกโสโครก ถ้าคมพูดอย่างนี้คนที่หนักในความรักในระหว่างเพศหรือคนที่มีราคาจริตจัดจะบอกปัญญาเป็นไปได้ยังไงก็ต้องคุยกันนิดหนึ่งเป็นธรรมะก,ก่อนหลับดีไมด่ดีถึงตอนนี้ถ้าบางท่านอาจจะหลับไปแล้วก็ได้ไม่เป็นไรหลับไปในขณะที่ฟังฟังเสียงได้กำไรมากถึงแม้ว่าจะฟังไม่จบ ตล้จิตจับอยู่ในธรรมพอสมควรถือว่าเป็นฌานในธรรมสวนนั่นที่ได้แล้วที่ฟังแล้วก็เป็นฌานไปยิ่งกว่าจะตื่นนิจิตมันจะทรงตัวกิเลสจะคลายไปทีละนิดๆไม่ช้ากําลังจิตของท่านจะพองใสจากกิเลสก,ก็เป็นอันว่าต้องใช้กายยะตาะตากติคือพิจนารณาร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาร่างกายของเรานี่หละมันเป็นศัตรูร้ายที่เราเห็นว่าร่างกายของเราดีร่างกายคนอื่นดีเพราะความโง่ทําไมจึงว่าโงา่ถ้าพวกท่านโง่แล้วผมโง่ไหมผมก็ยอมรับว่าเพราะผมรู้ตัวผมโง่จึงรู้ว่าท่านโง่ถ้าผมคิดว่าผมฉลาดผมก็ต้องคิดว่าพวกท่านฉลาด แต่ความจริงนี่ผมเป็นหัวหน้าพวกท่านอยู่ที่นี่คำว่าหัวหน้าในที่นี้ไม่มีใครเข้ามาแต่งตั้งไม่มีคณะสงฆ์มาแต่งตั้งไอ้วัดนี้ผมสร้างสร้างจากกาลังเงินของบรรดาญาโยมุทธบริษัทให้สร้างผมก็เป็นหัวหน้าโดยไม่ต้องรอการแต่งตั้งแล้วก็ไม่ใช้คําว่าเจ้าอาวาสไม่จําเป็นเราอยู่ด้วยกันชั้นพี่ชั้นน้องเป็นสุขกว่า ไม่ต้องรอให้ใครเข้ามายกมาย่องคนที่ยกย่องเราเป็นคนดีแล้วคนไม่ดีเราก็ไม่ทราบถ้าคนไม่ดีนี่เขาย่องให้ปฏิบัติตามเขาผมทำไม่ได้หรอกผมก็เล็วอ,อยู่แล้วที่เร็วตามคนดนอ,อีกมันก็จะมาเพิ่มความเร็วของผมผมทำไม่ได้แต่ว่าท่านเป็นคนดีท่านมาเสริมความดีให้เราเราเอา อย่าไปโทษคนอื่นว่าเขาเร็วซะหมดถ้าเรายังเห็นว่าคนอื่นเร็วก็คือเรายังเร็วอยู่เ็ราผมรู้ว่าผมเร็วผมจึงมีความรู้สึกว่าคนอื่นก็ยังเร็วเขาเลวเขาดีข้างเขาเรามาพูดถึงเรื่องของเราว่าร่างกายทําไมจึงเห็นบาสกปรกเมื่อก่อนนี้ผมเข้าใจว่าร่างกายผมไม่ประเสริฐมาก รักร่างกายเป็นที่สุดก็ยังไม่พอแถมไปรักร่างกายคนอื่นเข้าร่างกายผู้ชายรักน้อยแต่ร่างกายผู้หญิงรักมากหลับฝันตื่นฝันกินข้าวกินปลายเห็นด้านหน้าผู้หญิงสมัยโน้นนะก่อนบทความจริงจิตเป็นชานจริงๆจิตเป็นชานในราคะจริตกรรมฐาน ไอราคาจริตกรรมฐานนี่เป็นฌานแบบนี้มันลงนรกยึดมันเศร้าหมองไม่มีรมเป็นสุขความรักเกิดขึ้นไม่มีรมเป็นสุขที่พระพุทธเาจ้าตรัสว่าปิยโตชายเติโ,ตโสโกปิยโตชาปฏิชาญาติปรงพะพยังความเศร้าโศกเสียใจเป็นปัจจัยของความรักความรักมีที่ไหนมีความเสียใจที่นั่นความรักมีที่ไหนมีภยัยอันตรายที่นั่น รักไม่สมหวังกำลังใจก็เสียใครเขา้ามาแย่งความรักก็เกิดโกรธคราวน,นี้ก็ย่องพี่คายแข่งฆ่ากันคิดทำลายกันแกลง้กลงกันมันก็มีแผนอรารแต่มาตอนนี้ตอนแก่เห็นร่างกายไม่เป็นเรื่องไม่อยากจะส่องกระจกมันเร็วทั้งหมดทั้งร่างกายภายนอกเร็วขนาดนี้ร่างกายภายในเต็มไปดโรคภยัยไข้เจ็บ ที่กำลังพูดกับท่านอยู่นี่ผมก็ป่วยป่วยแต่ละเวลาปล่วยเป็นอาชีพป่วยทุกวันแต่ว่าชาวบ้านอาจจะสังเกตผมยากเวลาผมรับแขกผมก็ทำหน้าตาแชม่มชื่นกลับมากกติผมก็อาจเจียนใหม่ฉะนั้นการเดินทางไกลๆนับตั้ปีพศ .2527 ต้องพักซะแล้ว อาจจะไปบ้างบ,าง,บางคราวนี้เมื่อร่างกายมีกำลังแต่ว่าคงจะหวังไม่ได้ยากก็รวมความว่าร่างกายข้างนอกก็เร็วเข้าไปสังเกตข้างในน้ำลายอมอยู่ตั้งนานแสนนานดีไม่ดีก็เกินเข้าไปพราะบ้วนออกมามือของเราไม่อยากแตะน้ำลายของเราเองนี่สอยเห็นว่าเราเห็นว่ามันสกปรก แต่ก็อยู่กับความสบกบสกซะจนชินก็ต้องไม่รังเกียรร่างกายที่อยู่ขณะที่อยู่ในปากนี่เป็นหวัดตอนนี้หายใจไม่เคยออกแล้วก็เป็นว่าหลังจากนั้นก็พิจารณาต่อไปร่างกายภายนอกของเราสะอาดจรสกปรก ที่เราต้องอาบน้ำชำระร่างกายกันตามปกติเพราะร่างกายมันสกรปรกขัดสีฉวีวันทำไมสะอาดมันก็สะอาดไม่เป็นอาบน้ำวันละร้อยครั้งมันก็สกรปรกอยู่นั่นดูเข้าไปข้างในสังกดอุจจาระปัสสาวะที่เรารังเกียจกันว่าอย่างน้อยมันอาจจะนำเชื้อโรคมาให้ อุจาระปัสสาวะทั้งหลายนี่มันมาจากไหนไม่อยู่ในร่างกายของเราน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่เราลังเกียจมาอยู่ที่ไหนอยู่ในร่างกายของเรารวมความว่าพิจารณาไปแล้วร่างกายของเราก็เหมือนก็ซากศพดิบท,ที่เคลื่อนไหวี่ยังไม่ตรงนักมันก็เหมือนไท่ที่ใส่อุจาระทั้งนอกแต่ผิวพันธุ์นีหน่อยก็มันก็ไท่แพร่ ผิวพันไม่ดีก็หมืนกัพลา,ทาด,ดท้ายพาดิบที่พืวนพันร่างกายหยาบไปนิดหนึ่งก็เหมือนกับพิวตอนนั้นก็นนกท้ายที่ทำแล้วก็สอบเข้าสารข้างในเต็มด้วยความสกปรกโสโครกแล้วก็นำมาถึงความทุกข์้วยเหตุหนานาประการต้องเลี้ยงมันด้วยความทุกข์ต้องระครบประงมรักษาพยาบาลมันด้วยความทุกข์แต่มันก็แก่ทุกวัน นั่นในที่สุดมันก็ตายใจคิดอย่างนี้จนทั้งมีความเบื่อหน่ายในร่างกายหมดกําลังใจที่จะรักร่างกายของเราแล้วก็หมดกําลังใจที่จะรักร่างกายเขาบคคอื่นเห็นร่างกายของเราก็ดีร่างกายขาบุคคอื่นก็ดีมีสภาพเหมือนสุน,นัขเน่าที่มาแขวนคอเรา แลอว่ามีสภาพมันก็งโงูเน่าที่มันแขวงคอเราร่างเกียจในร่างกายเป็นปกติเห็นเป็นซากศพเห็นเป็นถถงไทยอุจาระเป็นปกติจึงต้องมีอารมณ์ชินเป็นปกติไม่มีความรู้สึกพอใจในผิวพันธุเขาบอกคนใดในเสวนรงเขาบอกคนใดเห็นแล้วเมื่อไรร่างเกียจเมื่อนั้นอย่างนี้ตัดการมาฉันทะตัวแรกของอนาคามีได้ จัดว่าเป็นนาคามีมัคเป็นนาคามีมัคเริ่มสมบูรณ์แบบแล้วก็เข้าไปตัดตัวที่สองก็งใช้กำลังที่เข้มข้นเหมือนกันเข้าไปตัดตัวที่สองคือปฏิฆะอันนี้ต้องใช้พรมรฮันสี่นำหน้าหรือว่าไม่ชอบใจในพรมรฮันสี่ก็ใช้กระสินสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่ก็สีส้แดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวผมจะไม่พูดภาษาบาลีอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นฌานหรือว่าทำพรมิหารสีให้เป็นฌานฌานคืออารมณ์ชินก็สินเป็นฌานสีเป็นปกติพรมิหารสีเป็นฌานสีเป็นปกติในที่สุดอารมณ์ที่ไม่ชอบใจกระทุกขทั่งใจไม่พอใจมันก็ไม่เกิดขึ้น จะเหลือด้วยความเมตตาปาราณีมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติใครทำอะไรไม่ดีทำผิดให้อภัยเสมอถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเว้นไว้แต่เป็นเรื่องของระเบียบวินัยนั่นคือพระพุทธเจ้าทรงตัดไว้เองพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลสแต่มีระเบียบวินัยไว้เป็นเครื่องชี้โทษไม่ใช่ลงโทษไม่ได้ตั้งใจลงโทษเพราะว่าถ้าทําชั่วอย่างนี้มันจะเป็นโทษอย่างนั้นจงอย่าทํา ถ้าฝืนทำข้อหนักๆอง์สมเ์็จพระผู้มีพระภาเจ้าก็ทรงตัดทรงตัดไปเลยตัดถือว่าเธอไม่ใช่สาวกของตถาคตเกี่ความเธอไม่ใช่รูสิตของตถาคตนั่นเองถ้าเขาผิดระเบียบินัยระหวังดีต้องลงโทษต้องตักเตือนตามโทษแต่ว่าเรื่องส่วนตัวเราให้อภัยได้ ยังทั้งกำลังใจไม่มีความรู้สึกในความโกรธหรือความไม่พอใจอย่างนี้ถือว่าเป็นกำลังใจของพระอนาคามีเต็มขั้นแต่ถ้าเราจะเป็นพระอนาคามีจริงแล้วไม่จริงก็อย่าเพิ่งนึกคิดว่าเราจะทรงกำลังตามท่านเราจะเป็นอนาคามีหรือไม่นั้นไม่มีความสำคัญทรงกำลังใจให้อย่างนี้ให้ได้ก็แล้วกันอรบันดาท่านพบริษัททุกท่าน วันนี้ดูเวลาก็มาจอดแคบอ่ออาอนาคามีอานาคามีผลฉะนั้นขอบรรดาท่นานพุทธศาสนิกชนที่กําลัง,ลงรับฟังและเพื่อนบิณูุธรรมนเนรพยายามรักษากําลังใจตามนี้วันนิดย์วัน,น่นน่อยทําไบ่อยทรงอารมณ์ชินจะเกิดขึ้นผลที่สุดความพอใจในระหว่างเพศหรือความไม่ชอบใจจะหมดไปจากกาลังใจ เวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบันดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี